สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระเครื่อง อี พี พิเศษครั้งที่ สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ บูชาแบ่งปันองค์ละ ห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ สนใจติดต่อหรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านไลน์ได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มีลักแดงเก่าๆมาเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ เขาเรียกว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ กุวัดกัลยานะครับ สวยมากครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ลักแดงๆเก่าๆเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แก่งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ลักสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่รายการที่หนึ่งนะครับ พี่นะ องค์นี้นะ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่นะ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ องค์ที่สองเป็นสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ องค์ที่สองเป็นสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ เก่าๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ มีคราบกุแบบนี้เลยนะครับ คราบกุน้อยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่สมเด็จวัดโพเกียบนะครับ เบอร์ที่สองนะครับ บูชาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ เป็นพระซุ้ม อ่าเขาเรียกว่าพระผงสุพรรณนะครับ นี่ครับ เป็นผงสุพรรณนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ มีรักยางไม้ด้วยนะครับเนี่ยนะผงสุพรรณเก่ามากครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับผงสุพรรณนะครับ องค์นี้เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์สามนะครับ พี่ๆครับ ต่อมาเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่เป็นพระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ องค์นี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งเลยนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับ บ้านๆเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่บ้านๆนะ เหมาบ้านเก่าๆเลยครับเนี่ย ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อเงินครับ จอบเล็กครับพี่ นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนะครับเนี่ย แข้งติดนะครับเขาเรียกพิมพ์แข้งติดนะครับเนี่ย เนื้อสวยมากครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนี่ย เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับเนี่ย นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้า นี่นะพี่นะพิมพ์สองหน้านะครับ เหรียญจอบเล็กนะครับเบอร์ห้า ต่อมาเบอร์หกนะครับเบอร์หกเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเบอร์หก เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เนื้อตามุ้งเลยครับนะ เนื้อขึ้นตามุ้งเลยครับเนี่ย เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ นี่ครับนิยม A นะครับเนี่ยสวยๆเลยครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ เก่ามากเลยนะพี่ นะครับเก่ามากเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เบอร์ที่หกนะครับ สักครู่นะครับพี่แป๊บนะครับ ต่อมาเบอร์ที่เจ็ดนะครับเบอร์ที่เจ็ด นี่นะครับเบอร์ที่เจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับวัดห้วยเขนนะครับเนี่ย นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับวัดห้วยเขนนะครับพี่ นี่ครับบูชาห้าร้อยบาทครับเก่าๆพระบ้านๆนะครับเนื้อถึงยุคนะครับ นี่หลวงพ่อเงินสร้างไว้นะครับบรรจุกุไว้ที่ใต้พระอุโบสถวัดห้วยเขนนะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ นะครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับนะนี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ ต่อมาเบอร์แปดครับนี่เป็นสมเด็จ กุท้ายตลาดนะครับพี่นะสมเด็จกุท้ายตลาดนะครับพี่ นะครับเก่าๆเลยครับพี่ครับนี่สมเด็จท้ายตลาดนะครับพี่ นี่ครับเก่าๆนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเป็นหลังยันจมนะตัวนะนะครับ หลังยันจมตัวนะนะครับสมเด็จ วัดท้ายตลาดนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเบอร์แปดนะครับต่อมาเบอร์เก้านะครับ เบอร์เก้าเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับ นะฮะหลวงพ่อปานเบอร์เก้าเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับสวยมากครับองค์นี้ ยันติดชัดเลยครับ นี่ครับ ด้านข้างครับด้านหลังครับเนี่ยสวยๆเก่าๆเลยครับ นะนี่มีรอยดินเผาด้วยนะครับเนี่ยนะครับ นี่มีรอยเผาด้วยนะครับเนี่ยนะครับเพราะว่าเขากดพิมพ์พระเสร็จนะครับเป็นพระเนื้อดินเขาต้องนำมาเผานะครับพี่ อ่านะครับวิธีการสร้างพระโบราณนะครับ นี่เป็นผงนะครับผงมวลสารนะครับอุดผงมวลสาร ถ้าเรามองด้านข้างเราจะเห็นเลยครับว่ามีรอยนูนอยู่ตรงกลางเลยครับเห็นไหม อ่าเนี่ยผงมวลสารนะครับพ่อปานขี่ไก่นะครับ ต่อมาเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์บีนะครับพิมพ์บี หล่อโบราณเก่านะครับ นี่ เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับนะเห็นไหม นี่ครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นะครับองค์นี้เบอร์สิบนะครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรนี่รอยช่อสวยๆเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยช่อกลมๆนะครับ หลวงพ่อเงินพิจิตรนะครับวัดบางคลานนะครับพี่ นะครับบูชาหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะบูชาหลวงพ่อเงินกันนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับปีสองหนึ่งนะครับ หลังเป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะครับเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ ผิวเก่าๆสวยๆเดิมๆนะผิวหิ้งนะครับแบบนี้ นะครับปีสองหนึ่งผิวหิ้งเลยนะเหรียญท้าวเวสสุวรรณกับ หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบสองเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ เก่ามากครับเนื้อตามุ้งเลยครับนะนี่นะเป็นพระเก่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเงินท่าน สร้างไว้นะครับนะสร้างไว้แล้วก็บรรจุกุไว้ที่วัด ห้วยเขนนะครับ นี่นะครับเนื้อตามุ้งเลยนะ อ่านี่ครับอ่าหลวงพ่อห้วยเขนเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีช่อนะครับ อ่าส่วนใหญ่ไม่มีช่อนะครับ อ่านี่ครับสวยเก่าเลยครับพี่นะ เป็นการหล่อแบบหุ่นเทียนนะครับนะ ไม่มีช่อนะครับ อ่านี่ครับเนื้อโอ้โหทองลูกบวบเลยครับพี่นะเนื้อทองลูกบวบเลย ต่อมาเบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามเป็นพระกิ่งนะครับพี่พระกิ่ง นี่ พระกิ่งชินบัญชรนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่นะ นี่รอยตอกโค้ดตัวนะนะครับสวยๆเลยครับ เป็นพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับเลขแปดเก้าสี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับกิ่งก็ทองแดงนะครับนะ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ครับ <coughs> หมายเลขสิบสามนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับคาบเบ้าแดงๆเลยครับ นี่ครับเป็นคาบดินไทยนะครับเป็นพระหล่อโบราณดินไทยนะครับ นี่ครับ อ่าเป็นพระหล่อโบราณดินไทยครับ นี่ครับ <coughs> องค์นี้นะตะไบลึกไปนะ มองไอ้นั้นยากนะครับ รอยช่อยากนะแต่เนื้อนี่ตามมุ้งนะเก่าถึงยุคเลยครับ เนื้อตามมุ้งเลยครับเนี่ย เบอร์ที่สิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ หล่อโบราณดินไทยติดเลยนะครับคาบเบ้าติดเลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นคาบเบ้าดินไทยนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเตารีดใหญ่เตารีด เอ เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับเก่าๆบ้านๆนะครับ เตารีด เอ พิมพ์ใหญ่นะครับปู่ทวดนะครับเบอร์ที่สิบห้านะครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบหกนะครับ เบอร์ที่สิบหกเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นพิมพ์ณหัวเข่านะครับ เป็นพิมพ์ณหัวเข่านะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์ณหัวเข่านะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เบอร์ที่สิบหกนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนนะครับ อ่าวงเดือนวงเดือนนะครับนี่วงเดือน เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับปู่ทวดเสาอากาศนะครับนะเสาอากาศนะครับ อ่าปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆบ้านๆเลยครับ สภาพสวยเลยนะครับเนี่ยผิวยังไม่เปิดเลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามเลยครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ นะครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับ นะครับเก่าๆเลยครับนี่รอยช่อนะครับ เป็นรอยหยอด ผิวมะละแบบนี้นะครับ อ่านะครับเบอร์สิบแปดนะต่อมาเบอร์สิบเก้านะครับ เป็นปางลีลานะครับปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ ลักเก่านะครับลักเก่าเลยนะครับนี่นะเป็นเนื้อดินนะแล้วมีลักเก่าติดมานะครับนี่ ลักแห้งมากครับโอ้เก่ากึกเลยครับพี่นะ นี่ ลักเก่ามากครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับปางลีลาครับเบอร์สิบเก้านะต่อมาเบอร์ยี่สิบนะครับ เป็นเม็ด ขนุนนะครับเขาเรียกว่าเม็ดขนุน หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เป็นขุนแผนเม็ดขนุนนะครับ นี่ครับ เนื้อดินลงลักนะครับเป็นลักดำนะครับเนี่ย นะครับหรือที่เขาเรียกว่าเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นะขุนแผนเม็ดขนุนนะครับ เก่ามากครับนี่ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> เบอร์ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นวัดเก้ายอดนะครับ นี่ครับหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดครับพี่ สวยๆเก่าๆนะครับห่วงเชื่อมนะครับ นี่ห่วงเชื่อมนะครับ พ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพิมพ์ใหญ่เจ็ดชั้นนะครับ เนื้อจัดมากครับองค์นี้เนื้อจัดมาก นี่ครับเนื้อจัดจ้านนะครับเนื้อจัดจ้านเลย พิมพ์ใหญ่วัดเกตชัยโยครับบางๆเลยครับองค์นี้ นะเนื้อจัดนะครับ ครับสมเด็จวัดเกตชัยโยครับเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสามนะครับเป็นเตารีดพิมพ์ เอ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดพิมพ์ เอ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นะครับ ปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับเนี่ย นะครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เบอร์ยี่สิบสี่เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เนื้อขันลงหินนะครับ นี่ครับมีขันลงหินเยอะนะครับเนื้อผสมเงินเยอะนะครับ ผสมเนื้อเงินเยอะนะครับนี่เป็นเนื้อออกขันลงหินเลยครับบางคนเรียกเนื้อเงินเลยนะครับบางคนเรียกสำริดเงินเลยนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพิมพ์รัศมีนะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์รัศมีนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์รัศมีนะครับนี่ อ่าครับเก่าๆเลยครับเนี่ยเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนปีศูนย์ห้านะครับ หลังหนังสือนะครับ นี่หลังหนังสือนะครับนี่ สวยเก่านะครับสวยมากครับรายการนี้นะครับ นะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเลยครับพระเก่าๆพระบ้านๆเลยครับ นี่ครับเช่ามาแบ่งปันเหมามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นะนี่เก่าๆบ้านๆนะครับใครสนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับ นี่เป็นปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ อ่าหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่ อ่านี่ครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีหลายองค์นะครับผมบอกก่อนนะมีหลายองค์นะ บ้านนี้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะครับพี่ <coughs> มีหลายองค์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะมีหลายองค์นะครับ เดี๋ยวถามว่าเอ๊ะทำไมผมมีหลายองค์จังนะครับ ครับนี่นะเป็นลูกศิษย์เลยครับนะลูกศิษย์หลวงปู่สุขเลยครับพี่นะ อ่านี่ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับลูกศิษย์รุ่นสู่รุ่นเลยนะครับพี่นะ คือคนที่เขาเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับนะ เขาได้มานะครับนะได้มาแล้วทีเนี้ยเขาให้ลูกเขานะครับสืบทอดมา ช่วงหนึ่งนะครับเนี่ย ดูนะครับเนี่ยรักเก่าๆรักมันๆเลยครับพี่นะมันๆเก่าๆเลย ปิดตากรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่เป็นรอยจานนะครับนะมีหลายองค์นะครับพี่นะ นะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดปีเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้สวยแชมป์เลย ดูริมฝีปากครับในสวยแชมป์นะครับนี่คราบ มวลสารคราบน้ำลายปวกคราบ เนื้อว่านนะครับเนี่ยครับมวลสารเก่าๆนะ นะครับมวลสารเก่าๆเลยนะครับนี่ มีแร่มวลสารอย่างดีเลยนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะฮะรุ่นหนึ่งของมีที่มีการสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมานะครับ นี่นะ เศษว่านเศษมวลสารนะครับด้านในนี่ นะใหญ่เข้าไปเกาะเลยนะใหญ่แมงมุมนะครับนะ นี่ครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดครับปีเก้าเจ็ดครับห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะองค์นี้ นะครับเก่ามากนะครับนะองค์นี้เก่ามาก เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับนี่นะแล้วก็ โอ้โหสวยด้วยนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับเนื้อมวลสารเก่า หน้าตาเข้มขลังดีนะครับ เนี่ยหน้าตาเข้มขลังดีนะครับ อ้วนนะครับ นะอ้วน นะครับอ้วนมากเลย นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หน้าตัวทอนะครับนี่หน้าตัวทอ หลังวอจุดนะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หน้าตัวทอหลังวอจุดนะครับ ปีศูนย์ห้าวัดช้างให้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนี่ย ปู่ทวดหน้าตัวทอนะครับเก่าๆเลยครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นพระพุทโธน้อยนะครับ แม่ชีบุญเรือนพระพุทโธน้อยนะครับนี่เก่าๆเลย ต่อมาเบอร์สามสิบสองนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะนิยม เอ เนื้อขันลงหินเลยครับเสี้ยนนะครับโอ้โหคมๆเลยครับ นี่คาบดินไทยดูครับเนี่ยคาบขี้เบ้านะครับ นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเป็นเนื้อตามุ้งเลยนะครับนะเนื้อตามุ้งเลย องค์นี้เป็นเนื้อขันลงหินด้วยนะครับนะเป็นเนื้อขันลงหินด้วยนะครับ ออกตามุ้งเลยนะครับนะเบอร์สามสิบสองนะต่อมาเบอร์สามสิบสามนะครับ นี่ครับดินไทยทั่วองค์พระนะครับ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับนิยม A นะครับ เนื้อตามุ้งเลยนะครับ นะครับเนื้อตามุ้งเลยนะครับ สวยงดงามครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรนะครับ สวยงดงามมากครับเก่าถึงยุคนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบสี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับ ดินไทยเดิมๆเลยครับดินไทยเดิมๆนะแดงๆเก่าๆเลยครับ ดินไทยเดิมๆเก่าๆแดงๆเลยครับเนี่ย สวยๆเก่าๆนะครับ หลวงปู่ทวดดินไทยนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหเก่ามากครับ นี่รอยช่อนะครับนะดินไทยเดิมๆเลยครับนะคาบเบ้าดินไทยนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะครับรุ่นแรกนะครับพี่ นะมีรอยจานนะครับนะมีรอยจานหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเนื้อนวะรุ่นแรกเลยครับปีหนึ่งสองนะครับเสี้ยนเส้นเสี้ยนทั้งเหรียญเลยครับนะ เส้นเสี้ยนทั้งเหรียญเลยครับนะ ต่อมาเบอร์สามสิบหกนะครับ นี่เป็นเนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้สวยงดงามมาก นะครับงดงามมากนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับงดงามมากๆครับพี่ นี่ครับเนื้อขันลงหินนะครับ เบอร์ที่สามสิบหกนะครับเบอร์ที่สามสิบหกนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเก่ามากครับเก่ากึกเลย นะครับเก่ามากๆเลยครับองค์นี้นะครับ นะสภาพความเก่าเนี่ยโอ้โหนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อมาเบอร์ที่สามสิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม โอ้โหเนื้อนี่ขึ้นตามุ้งเลยครับนะ โอ้โหสวยมากครับเนี่ย นะครับสวยมากครับ นี่ครับสวยมากครับองค์นี้ นะครับสวยมากครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ ให้มา ต่อมาเบอร์สามสิบเก้านะครับพี่นะสามสิบเก้าครับเป็นพระ ชินราชใบเสมาพิษณุโลกนะครับ เป็นพระชินราชใบเสมาพิษณุโลกครับ นี่ครับเป็นเนื้อชินนะครับ สวยมากครับ ประหลอดขึ้นเลยครับเนี่ย นะฮะประหลอดขึ้นเลยนะครับเนี่ย ชินราชใบเสมาครับ นะครับชินราชใบเสมาประหลอดขึ้นหลังลายผ้านะครับ ต่อมาเบอร์สี่สิบนะครับ เบอร์สี่สิบเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับนี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เก้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ครับเก่ามากครับนี่เหรียญเก่ามากครับนะ นะครับเหรียญเก่ามาก นี่ครับนะแบ่งปันเก้าร้อยนะครับ เบอร์สี่สิบนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่นะสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ